โดดเด่นมากที่สุดก็คือการออกแบบน่าเชื่อถือซึ่งแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่นะคะ ในงบัต่อไปจะีด้เชิญผู้ประกอบกานรัเลี้ยงค่าเข้ารางอกแต่ค่า you hey. ริร no ัตนคราชกาญญาพิธีมอบลายภาพราชทานการระดับคูร้าสาพระบาทข้าพระพุทธเจ้าในนรรมสังข์พรสนากรผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีพร้อมด้วยข้าราชวียกินันประการเพื่ออำนวยประโยชน์สุขแก่อาณาประชาราษฎร์ทรงมุ่งมั่นที่จะสืบไปด้วยพระชัยพภาท พระองค์ทรงต่อยอดประสบการณ์มุมมองทางแฟชั่นจังหวัดสกลนครเนื่องในโอกาสที่ทรงเจริญพระชนมายุครบสามรอบเมื่อวันและการถ่ายทอดองค์ความรู้ให้กับประชาชนในชุมชนบ้านดอนคอยชุมชนใกล้เคียงและและเป็นสัญลักษณ์ถึงความจรรักดีของชาวบ้านดอนคอยอำเภอพนานิคมชนยานเนกอนันต์น โดยสามารถสร้างรายได้ให้กับสมาชิกในกลุ่มทรงเสด็จ่อดพระเนตรโครงการจัแดแสดงและจำหน่ายผลิตภัณฑ์ภูมิปัญญา้าไทยและงานศิตกรรมและกลุ่มสมาชิกโครงการศืลปาชีพประเภท้าและหัตก,การเขา้าร่วมจัดงานแสดงผลิตภัณฑ์และมีคณะผู้บริหารกระทรวงมหาดไทยผู้บริหาร,ร,รโคร,รงการพัฒนาชุมชนข้าราชการในส่วดโครงการพัฒนาชุมชน สองสามค่ะใช่ขออนุญาตค่ะหนึ่งสองสามค่ะ